สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อแปดแสนวัดแหลมทองอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับผมเหรียญ ที่ระลึกเหรียญนี้นะครับผมเพิ่งสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับผมแต่ว่าพระพุทธรูปที่อยู่ในเหรียญนี้นะครับผมเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับผมประจำวัดแหลมทองอำเภอบางแพนะครับผม ที่มีอายุเก่าแก่กว่าร้อยปีนะครับผมแล้วก็ เป็นพระประธานประจำอุโบสถวัดแหลมทองที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับผมประชาชนให้ความเลื่อมใสเคารพบูชานะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดของหลวงพ่อแปดแสนเหรียญนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตพูดข้อมูลโดยสังเขปของ วัดแหลมทองนะครับผม วัดแหลมทองนี่อยู่ที่ตำบลหัวโพอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับผมสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับผม วัดแหลมทองเป็นวัดที่สร้าง มีอายุนับร้อยปีนะครับผมสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับผม มีอุโบสถเก่าแก่นะครับผมแต่ว่าก็ได้รับการบูรณะในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมได้วิสุงคามสีมาปีพศสองพันห้าร้อยหกนะครับผมมี พระอุโบสถเก่าแก่นะครับผมแล้วก็มีพระประธานพระประธานในอุโบสถนี้ชื่อหลวงพ่อแปดแสนนะครับผมก็คือพระพุทธรูปนะครับผมที่ อยู่บนเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมนอกเหนือจากหลวงพ่อแปดแสนแล้วก็ยังมีหลวงพ่อแดงแล้วก็หลวงพ่อน้อยนะครับผมซึ่งเป็นพระคู่บารมีกันนะครับผมประชาชนให้ความเลื่อมใสศรัทธาเคารพบูชาเป็นอย่างมากนะครับผมจนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับผมทางวัดก็ได้สร้างขึ้นมาเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ครับผมเหรียญ เนื้อหาในการจัดสร้างนะครับผมก็จะมีทั้งที่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับส่วนที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาท ออกแนวลักษณะการสร้างล้อพิมพ์เหรียญในรูปลักษณะแบบเก่าโบราณนะครับผมเป็นเหรียญเสมาคว่ำนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นหลวงพ่อแปดแสนตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อแปดแสน วัดแหลมทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ด้านหลังด้านหลังก็ประทับยันคล้ายๆกับยันของ วัดดอนยายหอมนครปฐมนะครับผมคล้ายๆกับยันของหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นณสาริกานะครับผมตัวอักษรประกอบก็มีตัวอุนะครับผมด้านล่างเป็นตัวยะส่วนด้านซ้ายและขวาเขียนตัวพุทธแล้วก็ตัวโทนะครับผมเป็นเหรียญ ปั๊มแล้วก็ตัดปีกในตัวนะครับผม มูลค่าราคาในการเก็บสะสมนี่ยังถือว่าไม่แพงนะครับผมโดยทั่วไปก็ถือว่าเป็นพระที่ ไม่มีราคาในท้องตลาดนะครับผมเป็น เหรียญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องถิ่นนะครับ นี่ฮะก็ นำมาเผยแผ่บารมีนะครับผมเพราะว่าหลวงพ่อแปดแสนนี่ถือได้ว่าเป็นพระที่สร้างมาอายุ เก่าแก่นับร้อยปีนะครับผม ประมาณปีพศไม่ได้นะครับผมขนาดปีพศที่เขาเริ่มบูรณะพระอุโบสถบูรณะพระประธานอะไรต่างๆนี่ก็ยัง มีอายุเป็นร้อยปีนะครับผมแสดงว่าวัดก็สร้างมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผม นี่ฮะ ในปัจจุบันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น แหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนาแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาอย่างหนึ่งนะครับผมใน จังหวัดราชบุรีนะครับผม นี่ฮะก็นำมาเผยแพร่นะครับผมเป็นพระท้องถิ่นที่ไม่มีราคาค่างวดอะไรนะครับ เหรียญจัดสร้างได้อย่างสวยงามนะครับผมขนาดเหรียญก็ถือได้ว่าพอเหมาะครับรูปแบบในการจัดสร้างการแกะพิมพ์นี่ความสวยอยู่ใน ระดับดีเลยนะครับผมนี่ฮะ การตัดขอบข้างต่างๆนะครับ ก็ เอาโดยสังเขปนะครับผมถือว่าเป็นการ เผยแพร่ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งนะครับผมของเมืองไทยนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ